ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินส้มตำนะ มาซื้อส้มตำนำคุณยายนี่เด้อจ้า ขายดีดีค่ะ เบิ่งดูดู โอ้ย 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 โอ้ย
ใส่ถุงเลย
มาเด้อจ้า ใส่ถุงก็เฮ็ดได้เนาะจ้า ขอบคุณลูกค้ามากนะลูกนะ
บ่เป็นหยัง
อันลูกค้ามาทั้งมีแต่คนสวยๆ งามๆ นี่มาอุดหนุนอันแม่ยายศรีกับลูกสาวนี่ นี่นี่จ้า โว้ย บ่ตั๋วดอก นี่ตำบักหุ่งนำยายนี่แหม นี่นี่แซ่บคือหยังนี่ กับไก่
แซ่บหลายเนาะ
แซ่บหลายหลายกับอันตำบักหุ่งกับย่างไก่ มีฮอดแคบหมูเด้อพี่น้อง นี่จ้า แซ่บแซ่บ คนขายก็งาม คนมาซื้อก็งาม ทั้งหล่อด้วยนะคะ
เนี่ย ถุงเบิดแล้วจังได๋
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาอุดหนุนกันเด้อจ้า ขายทุกวันเลยค่ะ ถุงเบิดก็สิแม่จังได๋ แม่ขี่รถบ่เป็น
ถุงเบิดแล้วแม่
มีหลายติ๊กต็อกแม่บ่
ค่ะ
มีหลายติ๊กต็อก
ติ๊กต็อกเหรอ ยายเล่นเบิด ตามวัยรุ่นเนาะ ติ๊กต็อกก็เล่น เนี่ย คุณยายขอบคุณลูกค้าเด้อจ้าเด้อ เนี่ย ลูกค้าเด้อจ้า สวย แต่ว่าลูกค้าอีกคนนึงมันบ่หันหน้ามาดิ แกสวยน่ะ แกอาย แกเขินน่ะ เห็นไหม Thank you นะลูกนะ จ้า